สวัสดีค่ะ น้องเอิญนะคะ วันนี้น้องเอิญจะมาแชร์ประสบการณ์จากการใช้น้ำยาบ้วนปากชนิดเม็ดค่ะนำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ นั่นคือ Hi Solab Magic Gargle Hi Solab Magic Gargle และ Hi Solab Magic Gargle ค่ะทุกคน ลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ สาเหตุของกลิ่นปากและโรคเหงือกได้มากถึง 99.9%เลย แล้วก็ปราศจากแอลกอฮอล์ไม่แสบปากแน่นอนค่ะ ป้องกันฟันผุ มีวิตามินถึง 3 ชนิดเลย วิตามินซี วิตามิน E และวิตามิน B6 ค่ะทุกคน ใช้ได้ทุกเวลาทุกโอกาสเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ วิธีการใช้ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ก็แค่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้เกิดฟอง กลั้วปากถึง 30 วินาทีนะคะ แล้วก็บ้วนทิ้ง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ตัวนี้เลยค่ะทุกคน Hi Solab Magic Gargle ค่ะ Hi Solab Magic Gargle และ Hi Solab Magic Gargle ค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมหาซื้อกันนะคะ สวัสดีค่ะ